สวัสดีครับพี่น้องครับ อ่า มาครัวคุณโจครับ
พริกมาตามเขาพกมาตามพริกวะพริกเขามีปะเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้เมนูอะไรเนี่ย เมนูแรก
เมนูแรกครับคะน้าปลาเค็มครับผม
อื้อ
อืมปลาเค็ม
หือ
ปลาเค็มก็จะประมาณนี้
นึก นึกว่าปลาเค็มมันนี่เป็นโตแม่นดิ
นี่ เราก็เด็ดใส่ยีเกาตรงหัวมัน
อ๋อ อ๋อ ตอนมาใส่ข้างหน้าปลาเค็มมันมันบ่เป็นโต
แม่นครับ เราก็มาหยิกแนวเนี่ยตอนมันก็จะประมาณนี้ครับ
อ๋อ
ดีเนื้อมันแน่นมันยังปลาเค็มยังไม่เป็น
อืมอืม
ยังไม่เละแต่แต่ก็ดีครับ
เอาไปแล้ว เอาไปมั้งพันหน่อยพอได้เนี่ยไอ้ว่า
ลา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 
ผมย่าน
ต้องข้าวเจ้าเนาะ
เต้นครับ
ย่านมันเหลือจะมันจะมีเมนูสองอีกผมกลัวมันเหลือ
ข้าวเจ้าข้าวเจ้าเลย
อ๋อ โอเคโอเค
อ่า
โอ้โห น้ำตาลชัด
จะดู
ๆน้ำตาลชัด
หวานเอาตอนแรกสมอันอันแรกเพิ่นให้มา
แหมอย่าเว่าดังแม่เพิ่นเข้าใจว่าคะน้าปลาเค็มส้มมาท่าน
โอ้
ที่จริงแล้วมันบ่แม่นอีหยังนะได้เอาน้ำเอาน้ำมาเบิ่งเนอะ
ว้าวดิ พอดิ
น้ำอีหยังนะนะแล้วแต่ว่าเอาเบิ่งเนอะน้ำอีหยังวะ
พอดิ ฮะ
ๆน้ำลิ้นจี่
เนี่ยอ๋อน้ำลิ้นจีครับ
น้ำลิ้นจี
FC เอามาฝาก ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
อ่าๆชิมมึงดู
อ่ะ
ทั้งส้มแต่ตอน
แซ่บแซ่บกว่า
แต่ตอนมื้อเว้นอะหวาน
บอยไอ้นี่ตัวกว่านั้นอีก
โอ้ย
ที่ขวดน้อยเขามาให้ที่แรกเลยผมแม่น
โอ้ย
พี่พ่อขอจานนะ
บ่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 แซ่บเขานี่
บ่กล้ากินยัน
เดี๋ยวเราต่อไป
เจ็บท้อง
บ๊ายบาย
ก่อนหนูแล้ว นี่ก็ช้าไปหน่อยจ้ะ ครับ
อันนี้แซ่บกว่า
มีทุกอย่างครัวมีทุกอย่างแล้ว
เพราะว่ามื้อเว้นน่ะผมกินเบิดแล้วสองขวด
โอ้ไม่ได้
อ่ามาแล้วผม
อ้าว หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบอะไรมาเนี่ยโอ้
พอสุก
จำไว้ที่นี่ผมว่าให้มึงกับผู้ใดมา
น่ารักที่สุดในโลกได้อองตัว นะโอ้ดีกว่าเลี้ยงแมวน้อยแล้วบ้านครับ ซื้อใส่ไปซื้อน้ำตาลครับโอ้งูจากความไร
หมาก็ว่าหมาน้อย
ดีกว่าเลี้ยงแมวหน่อยอยู่บ้านโอ้โห
แมวน้อยมันใส่ไปซื้อน้ำตาลมาเลยโอ้บักละ
ดีกว่าเลี้ยงหมาน้อยอยู่บ้านเหรอ
เก่งเก่งเก่ง
แต่ว่าอันน้ำตาล
น้ำตาล
เก่งงูจากความครับ
เอาไว้
น้ำตาลทรายขาวดีดีครับ
คือจังบ่บ่คือบ่คือจังชมคนเด้
น้ำตาลทรายขาวดีดี
แม่นเลยคักเลยแม่นแม่นคักเลย
เอาน้ำตาลกระสอบใหญ่ๆมันเลยโจมันใช่ไหม
โอ้โห
บอแมน
เอามาใส่เบิ่งที่ล่ะ
เขา
บอแมนเข่า
เอา
กลายเป็นเข่า
นี่เอา
เฮ้ย
แล้วมันเขียนว่าน้ำตาลมันโอ้มาถุง
โอ้ยส่วนมากน้ำ
ขา
น้ำตาลใส
น้ำตาล
กูอยู่ไหน
ฮะ
เขาหลอกเรา คุณหลอกดาว
แล้วก็มันก็เขียนอยู่แม่นะตะวันมันเขียนอะไรมาน้ำตาลทรายสีทองมาสั่นว่า
นี่เมนูแรกครับผม คะน้าปลาเค็ม ถ้ากินข้าวต้มเนี่ยร้อนๆเนี่ยแซ่บเลย
ไอ้คักไปแล้ว
ข้าวเจ้า เมนูข้าวเจ้า
แมนครับ อันนี้เมนูข้าวเจ้า
คันนี้ คันนี้กินข้าวต้มก็ที่ว่าเป็นคนป่วยอีก เออ
ต้มน้ำเศร้าหมดแล้ว
แต่ ซุ้มมักนอนก็ยังว่า โอ้ยมักนอนมันนะเป็นนอนโรงพยาบาลยายมัน ตั้งหันเยอะๆแย่ๆชั่วโมงสองชั่วโมง
ก็ยังว่าให้ผู้ใดเถอะเด้อ
ว่ารวมเนี่ยจะว่ารวมเนี่ย
นอนนี่แหละจักเอ็นเนี่ย
จะว่ารวม จะว่ารวม
บ่ผมเว่าเรียกเมื่อกี้คนออก
ตามเครื่องก่อน
มักนอนมาแต่มึงบ่ไปนอนโรงพยาบาล
มึงบ่ใช่บ้องถึงมัน
บอกบอกให้ไปย่างเบิ้งนั่นเบิ้งนี่ห่วงแต่นอน
ปลาเค็มก็ทึกถึกหอแต่เช้า
บ่มันม่วนมันนั่นดินอนน่ะ มันเป็นจังไดเว้าสู่ฟัง
นอนอย่างไหนนั่งกินน้ำมันเบิดมือนะ
อีพ่อหาแนวใส่แล้วเนี่ยมันถุงมันแตกเนี่ยปลาล่า
มันยังใช่อีพ่อเว้ย
ไอ้พวก
มันใส่กระปุกแล้ว
เอามันเฮ็ด
พวก
บอกเขา
โตชิวๆเลยแบบ
ปลาล่ามันแตกกันน่ะ
เนี่ย
มีดในกระเป๋าแล้วนะคือแบบ
ปากปลาล่ามีตัวบ้างไหมน่ะ
บ่เฮ็ดหยังแล้วอ่ะ
เอียงเฮ้ยเอาเอามึงเอามาให้ผู้ใดน่ะเอาเอาตัวดิโอ้หมอนี่ไปทุกอำเภอเนาะของประเทศไทยเนาะกินเบิดเนาะซิมเบิ่งมาที่คือบ้านเจ้าของมาดิ
ยังไง แม่นครับบ้านเขาบ่มีคือบ้านเราเด้
เออเอาเอาเอากินเบิ่ง
เราเป็นเจ้าบ้านที่ดีเราก็ต้องดูแลอ้าย
อ่า
เป็น
ดูแลต่าง
เอาเอา
เป็น QC ตรวจสอบของช่างครับ
อ๋อ
ต้องต้องตรวจสอบสินค้า
เจ้าบ้านที่ดีต้องเราต้องดูแล
ถุงละสิบบาทเนี่ยน่ะ
ต้องตรวจสอบ
นะถุงละสิบบาทไปซื้อมาเช่าน่ะ
เขา สร้างทรงเป็นสายมาดิสายสืบมาดิ
แม่นครับ เป็น QC แต่ว่า
กูยังงงนะครับ
บัตรพนักงานนี่อยู่ในกระเป๋านี่
อ๋อ
บาทเดียวผมเอาครับ
บัตรพนักงาน
ว่า
มีถุงเดียวเนาะ
เบียร์เบียร์สร้างทุกกระป๋องเนี่ยผ่าน
ผ่านผ่านมือผมเบิด
ผ่านมาตรฐานบ่
ต้องต้องทุกจังหวัด
อ่าทุกจังหวัด
ลูกพี่บอกว่า
ของบุบของ
มาตรฐานบ่
ผมเลยคนออก
รสชาติเพี้ยนนี่บ่ได้เลย
อ๋อ
ผมก็ส่งรายงานไปสาขาใหญ่
อ๋อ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 
มันปีโอนี่สถานใหญ่อยู่
ราคาใหญ่อยู่ไส
เฮ้ยแต่ตอนนี้ แต่ตอนนี้สาวน้อย
อยู่บุรีรัมย์
เฮ้ยสาวน้อยเขาเอาเอ็มร้อยห้าสิบสนับสนุนอยู่นะมึงต้องซิมมึงต้องซิมเอ็มร้อยทุกอำเภอทุกตำบลทุกจังหวัดก่อนนะตอนเนี้ย
สองแพ็ควันได้เสีย
เอาคือบอกลงมาเสียบ่หาน้ำแข็งเนาะกิน
ยังว่าอยู่
เยื่อปากกระดึกปากกระป๋องวะ
เป้าๆก็จะเป็นซ้างเป็นยันไปซะละ
จำไม่ได้โจ้ตามเป็นแกงแล้วแกงทั่วหมูเด้อ
ฝากน้ำครับกะทิอร่อยดีครับ
เอ้าเออโอ้ยเฮ้ย
กินดีด้วย
อยู่เป็นเว้ย
สิบบาท
เฮ้ย
สิบบาทเนี่ยอะไร
ป๊าดบักนี่อยู่มาห้าปีแล้วมันบอกเบ้าเคลียร์อยู่
เจ้าอายุเป็น
โอ
กะทิอร่อย้ดี อร่อยดีทั่วไทย อร่อยไกลทั่วโลก
โอ
เอ็มร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
้ โอ
หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
้
ยังบ่มี
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
ปีหน้ามึงไอ้มึง
มึงไปแทนประยุทธ์เลยมึงอะ
ไอ้ให้มึงไปแทนพ่อหลอดเลยไอ้อนุญาตแล้วอนุมัติ
พยุทธ
เอาเลยห้อนจังเลย
พยุทธก็
ก็เหรอ
โอ้พ่อหลอดแล้วอยู่ตอนดึกเนาะเออ
แม่นครับ
เอาเอาตอนช่วงประยุทธ์มึงเอาไว้ก่อนมึงไปช่วงแทนพ่อหลอด โอ้
โอ
สุดอีหลี้ป่ะมึงอะ
ปีแม่เขาแจกหยังข้างหลังค่ะ
เจ็บอันนั้นเจ็บจับ
เพิ่นแจกใบกะเพรา
เจ็บจับ
คนละใบ
เจ็บจับแล้วขาท่านพูดเลยว่าขายเนี่ย
กับอันตะไคร้พุทธหัวไปเอาไหม
สบู่การุเจ้า
แจกหยังเจ้าก็สิสนใจอยู่ติอ้าย
นี่อย่างน้ำสบู่มึงก็กินได้อยู่ติเนี่ย
ชีวิตเจ้าเคยสนใจอย่างอื่นอยู่บ่
ฮะ
ลาบินจี
น้ำฟองสบู่น้ำลิ้นจี่อหย่างเนี่ยของมึงเนี่ย
ที่เราสามตัวมาเจอกันไม่กันการนัดหมายแต่นานย้อนไปนานๆมันรอด
ตายแล้วโอ
มันมีน้ำเหนียวกิน
้
มื้อนี้เหลือสองเอ้ยเหลือหนึ่ง
เนาะ
เอาวะล่ะ
พ่อเห็นข่าไหมวะอยู่ข้างบนอ่ะ
ตัดไปเด้
หาหัวข่ายนะ หัวขาข่านะอยู่นี่
นี่จะมันถามหาผมบ่ได้เด้นี่
คาคา ตะละ เอาคาเนี่ย
บ้าคนบ่มีขา
บ่บ่มีคากู
คนบ่มีขา
นี่บอกหัวคามันมันอยู่ในถุงเราอยู่ป่ะ
บ่มีดอก กูบ่มีคาเอ๊ะเกี่ยวอย่างวะ
บอกมุกมันเขาซื้อมาอยู่หัวคาเออนั่นแหละแถวแย่
โอ้มึงก็ได้ อ๋อกูมีแต่กระเทียม โอ้คาก็มีด้วยเนี่ย โอ้ ไปว่าตลาดบ่มีคาเอ๊ะบอสมึงมาเบิ่งหัวทอดมีแข้งเนี่ย
ไปไปไหนกวนนวลหน่อยมาเฮ้ยมานี่มานี่มานี่
บอสแนวคนหนวดเอาไหมแนวคนหนวดแต่ละโอ้
มีเหล้าสามตัวมีการนัดหมายมาเจอกันตอนเช้ากันว่าเดี๋ยวไปในหนาสล็อตสามคนเนาะ
ยิ้มยิ้มหลายๆตะละ
ถ้าบ่ฮอดตีห้า
กูว้าวเนาะเอ้าผู้ใดมาบ้าสนเนาะ
สี่สิบนาทีห้ามย่างไก่หนารถ
ไปเลี้ยวเบิ้งอย่างเห็นในหนาสล็อตอยู่สามหลาย
อ้อมก็อ้อมในข้างหลังห้ามย่างไก่หนารถ
ตะละ ยิ้มใส่กล้องลูกพี่หลายๆเฮีย FC ใจดีเพิ่นเฮ็ดแถวความเลยยิ้มใส่กล้องหลาย
โอ้บอกว่า กูจะข้ามไปวัดว่าไปวัดเชียวเหรอขาดไปได้น่ะไปวัดไปเบิดอีกอะ
โอ้ยไอ้เจ้าไก่เฮ็ดดีๆนะ
ๆยิ้มใส่กล้องแล้วก็ตัวเฮีย FC เพิ่นใจดีวะเฮ็ดแถวให้ตะละกันนะ
มี บอมีในพันนี้โอนมาแล้วก็ไปถอนข้าวไปถอน
ไปตอน
ไปถอนในเบอร์เลยดีกว่า มันประหยัดกว่า
บอบอของตาลาผมเด้อของตาลาก็ไปเหมือนกัน
เนี่ยต้ม
นี่แหละว่าตาลาเด้อยิ้มใส่กล่องหลายๆนะ
เรื่องไปวัดเชียวไหมไปวัดไปเบิ้ลใจอีกเหรอตายเลยเหรอ
เดี๋ยวมี FC ตาลาเนาะ
โอ้
ด้อมตาลา
ปวดหัวมือเนี่ยโอ้ย
เข้าใจว่า
เมนูสองกว่าหนูพี่น้อง
ลูกน้องมารวมตัวกันปั่นประสาทลูกพี่กันเลย
ผมยังไม่คิดพอไม่คิดพอเนาะ
ตายตายตาย
ทุกทีมันไม่เคยมานั่งอย่างนี้กันเนี่ยนะ
บ่ทันได้สัมภาษณ์เลยมือหวานนี่ความรู้สึกเมื่อคืนนี่ที่ยิงหนูได้เป็นตัวแรก มีความรู้สึกเป็นยังไงในชีวิตเนี่ย
ใจเต้น
กลัวมันหลุดกับกลัว
เดินเดินวิ่งหนีหนูเนาะดูตันต่อมันหนูวิ่งก่อนวิ่งหนีหนูมาบอกผมแล้วเนี่ยตาย่านมาใช่ไหม
ตัวอยู่บนขา
แต่ญาติแล้วนะ
ตัวอยู่บนขาน่ะบุมบัมบัมทั้งเท่งเลย
เออไอ้ไปเบิ้งแล้วมัน มัน มันล้มมันแหงไอ้เลยว่าสัน
เอาเอาพริกไทยออกมา
สานั่นน่ะ
กระชาย
ผมเดินเดินไป
กระชายในถุงเนี่ย
อ่าแต่มองไอ้มุม
ผมเลย
ไอ้กั๊กไปไหนกั๊ก
มุมที่ไอ้ดักไว้เห็นป่ะ
อืมอืม
อันนั้นน่ะที่ไอ้บอกว่าเห็นน่ะ
ครับ
ว่าที่บอกไปเบิ้งว่าเอ้ยเชียนลองไปเบิ้งด้วยหาหาได้เห็นตัวเป็นๆของหนูว่า
ลูกพี่เดินมาลูกพี่เดินมาเดินขึ้นมือมือ
อ่ามันออกมันออกมากเลยอ่า
อ้าวลูกพี่
ที่ไอ้ควักไฟตั้งแต่มาเบิ้งมาเบิ้งหนูตัวเป็นๆมันออกมายังไงยามนั่นน่ะ
เออ เออเออ
การสาดไฟนะเจ้าดูไฟปุ๊บถ้าเห็นไฟปุ๊บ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 เรามองไปดูปุ๊บเออคือเขาเรียกเราถ้าพวกหนูน่ะ
อืม
เราเราปุ๊บเออคือเขาเรียกเรา
ไว้ไว้ให้มาเบิ้งว่า เอ๊ะฉันมาเบิ้งหนูตัวเป็นมันอยู่สิวะ
แต่ แต่ถ้าเราแบบว่าหากันอย่างนี้กันนะ
อยู่ขอบซ้าน่ะเสียง เสียงมันวิ่งหนาวเฮ้ยถอยถอยถอยลูกพี่มาลูกพี่มาลูกพี่เดินขึ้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 น
ต้องต้องไปเจอมันอยู่ป่าหยาคากับป้าอ้อยแล้วมันแลนมาน่ะคือ
ถ้าไปอยากหาเจ้าเฮงหนักโกดิพูมหมดเลยนะ
เหรอ
ถ้ามันอยู่หลายตัวนะ
เออ เออ
โคตรตาญาติเลย
เจ้าจะวิ่งหนีอะไรไม่ว่าแล้วตัวอะไร
เอ้ยที่นี่ผมไม่กลัวแล้วผมรู้แล้วผมรู้แล้วอ๋อมันเป็นอย่างนี้
อ่า มันจะมันที่ประมาณนี้เดี๋ยวลอง ไปสั้นเอาหนูท่อน้ำไม่เห็นท่อระบายน้ำยังออกเลย
อืม
สั้นอยู่หน้าบ้านรอหน้าบ้านไอ้สั้นมันแล่นออกมา เป็นขบวนเลย
นั่นบ่ตอกตอกนี่เด้อ
ห่วย ออกออกเบิด
นั่นบ่
ตัวแรกได้รอบสามสิบปี
<laughs> เอามันอาจจะเป็นอนาคตของเขา
แล้วบ้านมีเขียนกันนาก็เยอะเด้
ลึกๆเออ
นาเยอะแต่
ไล่กันนา
อ่าเขาอาจจะต่อไปเขาอาจจะเป็นเอ่อไอเซียนเชียนอ่าสารคามที่ไปหากินอยู่นั่นก็ได้
ผมไม่ไปไม่มีแต่เพื่อนเอามาให้ผมกิน เออ
หาหนูขายมื้อละร้อยสองร้อยตัวมันเนี่ยนะทุกอย่างเป็นอาชีพได้เบิดเด้
แม่น
เมียดูเมียคงหัวเราะผม
<laughs> เอาเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพาเซียนไม้ไปอีกจากรอบกันมื้อเนี่ยครับผมขอบคุณครับ
เออ
สวัสดีครับ